ซีฟู้ดแล็บ ห้องทดลองอาหารทะเล ผู้จัดทำ นางสาวอติกานต์ ปานสุวรรณ รหัสนักศึกษา หกหกสามสี่ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง เสนออาจารย์ศราวุธ เอี่ยมสอาด วิชาการคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมทางธุรกิจ หลักสูตรระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ปีการศึกษา สองทับสองห้าหกเจ็ด บทนำ ในปัจจุบันร้านอาหารทะเล ซีฟู้ดรีสอร์ท มีอยู่มากมาย และส่วนใหญ่ยังคงใช้แนวทางดั้งเดิมในการให้บริการ เช่น การเสิร์ฟอาหารทะเลสดในบรรยากาศแบบชายทะเล หรือร้านอาหารสไตล์ซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์ อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนให้ความสำคัญกับประสบการณ์การรับประทานอาหาร ด้วยแนวคิดนี้ร้านซีฟู้ดแล็บถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารทะเลแนวใหม่ที่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่รับประทานอาหาร แต่เป็นห้องทดลองทางอาหารที่นำเสนอ Molecular Gastronomy ผสานกับเทคโนโลยี เอ ไอ และ เอ อาร์ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างจากร้านซีฟู้ดแบบดั้งเดิม จุดเด่นของร้านอยู่ที่การให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในกระบวนการทำอาหาร ทดลองสร้างสรรค์เมนูด้วยตนเอง และสัมผัสรสชาติที่แปลกใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รายงานฉบับนี้นำเสนอแนวคิดของ ซีฟู้ดแล็บ โดยใช้ เจ็ด เทคนิคการคิดสร้างสรรค์เพื่อออกแบบร้านให้มีความแปลกใหม่ และวิเคราะห์ปัจจัยที่จะทำให้ร้านประสบความสำเร็จในตลาดอาหารทะเลสมัยใหม่ รายละเอียดของร้าน ซีฟู้ดแล็บ หนึ่ง Seafood Meets Science ผสมผสานการทำอาหารกับเทคนิควิทยาศาสตร์ เช่น การใช้ไนโตรเจนเหลว ฟองอากาศ รสชาติ และปฏิกิริยาเคมีที่เปลี่ยนเนื้อสัมผัสของอาหาร สอง Interactive Dining ลูกค้าสามารถมีส่วนร่วมในการทดลองทำอาหารเอง สาม ธีมห้องทดลองออกแบบให้เหมือนห้องแล็บ มีโต๊ะที่ดูคล้ายกับโต๊ะทดลอง พร้อมอุปกรณ์ Molecular Gastronomy สี่ ชุดพนักงานสไตล์นักวิทยาศาสตร์ พนักงานสวมใส่เสื้อกาวน์และแว่นนิรภัย เสมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์อาหาร ห้า Glowing Jellyfish Sashimi แมงกะพรุนที่เรืองแสงได้ภายใต้แสง ยู วี หก เอ ไอ Food Pairing ระบบ เอ ไอ แนะนำเมนูที่เหมาะกับรสชาติที่ลูกค้าชอบ เจ็ด เอ อาร์ Interactive Menu ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ เพื่อแสดงข้อมูลวัตถุดิบ แปด Smart Ordering System ลูกค้าสามารถออกแบบเมนูของตัวเองผ่านแท็บเล็ต ความแตกต่างจากร้านอาหารทะเลทั่วไป หนึ่ง ห้องทดลองอาหารทะเล ร้านถูกออกแบบให้เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ลูกค้าสวมชุดเสื้อกาวน์และรับอุปกรณ์ทดลอง เช่น หลอดทดลองและบีกเกอร์ อาหารทะเลเสิร์ฟในรูปแบบการทดลอง เช่น ซุปทะเลในหลอดทดลอง กุ้งไนโตรเจนควันพวยพุ่ง หรือหอยนางรมในแคปซูลเซรั่ม สอง อาหารทะเลแบบ Molecular Gastronomy ใช้เทคนิค Molecular Gastronomy เพื่อสร้างเมนูที่แปลกใหม่ เช่น ไข่มุกน้ำทะเล เจลบอลรสซุปทะเลที่แตกตัวในปาก กุ้งเหยือกแข็งไนโตรเจน เสิร์ฟพร้อมควันเย็นจัด ซาซิมิเปลี่ยนสีได้ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ทำให้สีของปลาซาซิมิเปลี่ยนไปเมื่อจุ่มซอส สาม Interactive Seafood Cooking ลูกค้าเป็นนักทดลองเอง ลูกค้าสามารถทำอาหารเองได้ โดยมีเชฟเป็นนักวิทยาศาสตร์คอยแนะนำ เช่น สร้างสรรค์ซอสทะเลของคุณเอง โดยให้ลูกค้าเลือกส่วนผสมและใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เช่น หลอดทดลอง บีกเกอร์ และเครื่องปั่นสูญญากาศ สี่ เอ อาร์ บวก เอ ไอ ในการเลือกเมนู ลูกค้าใช้ เอ ไอ Scanner เพื่อวิเคราะห์รสนิยมของตัวเอง แล้วระบบจะสร้างเมนูเฉพาะบุคคล ใช้ เอ อาร์ ให้ลูกค้าเห็นภาพจำลองของจานอาหารแบบ ทรี ดี ก่อนตัดสินใจสั่ง ห้า Seafood Lab Experiment เมนูลับที่ลูกค้าต้องทำภารกิจเพื่อปลดล็อก เช่น ไข่ปลาลับแห่งแอตแลนติก เมนูที่ถูกซ่อนอยู่และต้องใช้รหัสพิเศษเพื่อปลดล็อก ซุปปะการังเรืองแสง เสิร์ฟในภาชนะแก้วทดลองที่สามารถเปลี่ยนสีได้ หก เน้นความยั่งยืนและการทดลองวัตถุดิบทางเลือก มีเมนูที่ใช้วัตถุดิบทดแทน เช่น กุ้งจากโปรตีนพืช หรือไข่ปลาคาเวียร์จากสาหร่าย มีโซนให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเล กลยุทธ์สู่ความสำเร็จ หนึ่ง เมนูสร้างสรรค์และแตกต่าง นำเสนออาหารทะเลด้วยเทคนิค Molecular Gastronomy เช่น Caviar Explosion Liquid Nitrogen Lobster Glowing Jellyfish Sashimi มี Self Cook Self Food Kit ให้ลูกค้าได้ทดลองปรุงอาหารแบบวิทยาศาสตร์ เมนูพิเศษเปลี่ยนทุกเดือน เช่น Mystery Seafood Dish เพื่อสร้างความตื่นเต้น สอง ใช้เทคโนโลยีเพื่อประสบการณ์ลูกค้า Smart Table and Projection Mapping โต๊ะอาหารแบบ Interactive ที่ฉายภาพเสมือนจริง เอ ไอ Food Pairing ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์รสชาติที่ลูกค้าชอบและ แนะนำเมนูที่เหมาะสม สาม กิจกรรมและอีเวนต์พิเศษ Seafood Lab Night เชิญเชฟ Molecular Gastronomy มาทำโชว์ Cooking Workshop ให้ลูกค้าเรียนรู้การทำอาหารด้วยเทคนิค Molecular Gastronomy Experiment Menu Challenge ให้ลูกค้าโหวตเมนูใหม่และร่วมสร้างสรรค์เมนูในร้าน สี่ สร้างประสบการณ์การกินที่แตกต่าง ออกแบบร้านเป็นห้องทดลอง มีอุปกรณ์ทดลองและบรรยากาศเหมือนห้องแล็บจริง Lab Assistant คอยแนะนำลูกค้า มีโต๊ะพิเศษ Chef Science Table สำหรับลูกค้าที่ต้องการเรียนรู้แบบใกล้ชิด เทคนิคการคิดสร้างสรรค์ การใช้เทคนิคการคิดสร้างสรรค์ เจ็ด เทคนิค หนึ่ง เทคนิคการหาความใหม่ด้วยการระดมสมอง ถามทีมงานว่าถ้าอาหารทะเลไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นการทดลองสนุกๆ จะเป็นอย่างไร ได้แนวคิด Seafood Lab ที่รวมวิทยาศาสตร์และอาหารเข้าด้วยกัน สอง เทคนิคการทำของเก่าให้เป็นของใหม่ Substitute แทนที่ครัวธรรมดาด้วยห้องทดลอง Combine รวม Molecular Gastronomy รวมอาหารทะเล รวมเทคโนโลยี Modify เปลี่ยนการเสิร์ฟอาหารจากจานธรรมดาเป็นเครื่องแก้วทดลอง สาม เทคนิคการขยายขอบเขตของปัญหา จากรูปธรรมสู่นามธรรม ปัญหาคือลูกค้าเบื่อกับการกินอาหารแบบเดิม เราขยายมุมมองเป็น ทำอย่างไรให้ลูกค้าตื่นเต้นและมีส่วนร่วมกับอาหาร ได้แนวคิดลูกค้ากลายเป็นนักทดลอง สี่ เทคนิคการกลับสิ่งที่จะคิดแล้วคิดมุมมองกลับ ปกติร้านอาหารทำอาหารให้ลูกค้า ให้ลูกค้าเป็นคนทดลองทำอาหารเอง ห้า เทคนิคจับคู่ตรงข้ามเพื่อหักมุมสู่มุมใหม่ ร้านอาหารทั่วไปเท่ากับกินอาหาร Seafood Lab เท่ากับทดลองอาหารเหมือนอยู่ในห้องแล็บ หก เทคนิคแหวกความน่าจะเป็น ย้อนกลับหาความเป็นไปได้ ปกติเมนูอาหารต้องมีชื่อและสูตรแน่นอน Seafood Lab ทำให้เมนูไม่แน่นอน ลูกค้าต้องทดลองปรับรสชาติเอง เจ็ด เทคนิคการใช้การเปรียบเทียบเพื่อหามุมมองใหม่ๆ ร้านอาหารทะเลทั่วไป เท่ากับภัตตาคารหรู Seafood Lab เท่ากับห้องทดลองอาหารทะเลสุดล้ำ สรุป Seafood Lab เป็นร้านอาหารทะเลแนวใหม่ที่ผสานความสดของวัตถุดิบเข้ากับเทคนิคการปรุงอาหารที่ทันสมัยในธีมห้องทดลอง จุดเด่นคือการนำเสนออาหารด้วยนวัตกรรม เช่น Molecular Gastronomy และการมีส่วนร่วมของลูกค้าในกระบวนการปรุงอาหาร กลุ่มเป้าหมายคือ คนรุ่นใหม่ นักชิม และนักท่องเที่ยวที่มองหาประสบการณ์แปลกใหม่ เมนูไฮไลท์ เช่น หอยนางรมโฟมซีรัสไนโตรเจน ปูลาวาไข่เค็ม และค็อกเทลรสชาติทะเล กลยุทธ์การตลาด เน้นโซเชียลมีเดีย อีเวนต์พิเศษ และการร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ เป้าหมายระยะยาวคือขยายสาขาและสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในฐานะร้านอาหารทะเลที่ล้ำสมัย ขอบคุณค่ะ